รีวิวกองทุน SCB robo Advisor กองทุนที่ใช้ระบบ AI จัดการการลงทุนให้กับคุณรายละเอียดเป็นไงคลิปนี้เรามาดูกันครับ สวัสดีครับผมก๊อฟนะครับจากเพจลองลงทุนครับวันนี้ครับเราจะมาพูดคุยกันถึงการรีวิวกองทุนนะครับของ SCB ฮะที่มีชื่อว่า SCB robo Advisor นะครับกองทุนนี้มีจุดเด่นในการที่จะใช้ระบบ AI ครับมาช่วยในการจัดพอร์ตให้กับเรานะครับผมแล้วก็รวมไปถึงในแต่ละคนเนี่ยก็จะมีความเสี่ยงที่จะยอมรับได้เนี่ยไม่เหมือนกันนะครับเขาก็จะมีการประเมินนะฮะอิงระดับความเสี่ยงของเราเนี่ยรวมไปถึงในการจัดพอร์ตให้กับเราด้วยนะครับซึ่งวันนี้ผมจะมาพูดถึงข้อดีข้อเสียนะครับผมแล้วก็สกอร์หรือว่าตัวปันผลที่เขาเคยให้กับทางลูกค้านะครับที่มาลงทุนกับเขานะครับผ่านตัวแอปพลิเคชันของตัว robo Advisor นะครับแล้วผมเนี่ยจะเอาเงินส่วนหนึ่งนะครับผมในการ regis แล้วก็ลงทุนให้กับเพื่อนๆได้ดูกันด้วยนะครับผมเพื่อนๆจะได้เห็นขั้นตอนแต่เริ่มต้นเลยครับในการลงทุนนะฮะแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกันถึง feedback นะครับหลังจากนี้ประมาณเดือน2เดือนนะครับผมว่าเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันในแต่ขั้นตอนเลยครับอันนี้เป็นหน้าเว็บไซต์ของ SCB นะครับที่ผมเปิดขึ้นมานะเพื่อนๆสามารถเข้าไปดูได้นะครับเข้าไปในผลิตภัณฑ์ของเรานะแล้วก็ไปเลือกที่ robo Advisor นะครับอันนี้เขาบอกว่าโอกาสมีเงินล้านก่อนอายุ35นะครับสำหรับตัวคอนเซปต์ของเขาลงมาฮะเขาก็จะมีบอกรายละเอียดด้านล่างเพิ่มเติมนะครับเขาบอกว่า robo Advisor เนี่ยเป็นบริการสร้างพอร์ตการลงทุนที่เป็นกองทุนรวมอัตโนมัตินะฮะช่วยออกแบบสัดส่วนการลงทุนบริหารและปรับพอร์ตอัตโนมัตินะฮะเริ่มต้นลงทุนด้วยตัวเองเพียง 3,000 บาทเท่านั้นนะครับ ลงทุนและปรับพอร์ตให้อัตโนมัติตามสภาวะตลาดเพิ่มโอกาสรับผลตอบแทนแนะนำการลงทุนอย่างเป็นทางการจาก16 บลจ.ชั้นนำนะครับบริหารโดยระบบอัจฉริยะนะฮะก็คือระบบ AI นะครับที่ผมบอกไป ติดตามพอร์ตได้อย่างใกล้ชิดด้วยตนเองทุกที่ทุกเวลาเลยนะครับอันนี้ข้างล่างเขาก็จะบอกว่าให้ลงทุนในกองทุนรวมเป็นเรื่องง่ายนะฮะตรงนี้รายละเอียดเบื้องต้นจะคล้ายๆกับด้านบนเลยนะฮะเมื่อกี้ผมอ่านมานะครับแล้วก็อันนี้มันจะมีเกี่ยวกับเรื่องการบริหารการลงทุนเนี่ยโดยผู้เชี่ยวชาญนะครับก็คือทางระบบเนี่ยของเขาเนี่ยก็มีผู้เชี่ยวชาญในการที่จะเข้ามาตรวจสอบเข้ามาดูนะครับให้กับเราด้วยนะฮะแล้วก็บลจ.เนี้ยเขาคัดมาแล้วนะครับ16บลจ.ดังเลยนะครับแล้วก็เป็นบลจ.ที่มีผลตอบแทนค่อนข้างดีนะครับ ลงมาด้านล่างครับอันนี้จะเป็นผลการดำเนินการ ย้อนหลังนะครับของตัว robo Advisor นะครับซึ่งการลงทุนเนี่ยมีความเสี่ยงในอัตราการแลกเปลี่ยนนะครับตรงนี้เขากำลังบอกว่าเขามีการลงทุนในต่างประเทศด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นจีน ในยุโรปหรือว่าในอเมริกานะครับซึ่งนี้จะมีการแลกเปลี่ยนเงินอยู่มันก็จะมีการลอสหรือมีความเสี่ยงหรือว่าอาจจะมีข้อเสียตรงนี้นิดนึงนะครับเขาก็เตือนว่าการลงทุนมีความเสี่ยงในอัตราการแลกเปลี่ยนไว้นะครับซึ่งนี้ไม่ต้องแคร์ครับเพราะว่าการลงทุนในต่างประเทศมันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะฮะ ตรงนี้เขาก็ อิงมาให้ดูครับผมเป็น สำหรับลูกค้าที่รับความเสี่ยงได้สูงนะครับ ตรงนี้ผลตอบแทนก็จะสูงนะครับ แล้วก็ไล่ลงมาเป็น ระดับค่อนข้างสูงนะครับ แล้วก็ปานกลางแล้วก็ค่อนข้างต่ำนะฮะแล้วก็ระดับความเสี่ยงต่ำก็คืออยู่ด้านล่างเลยนะครับ ซึ่งเขาทำเปรียบเทียบกับตัว Set Index นะครับ เป็นผลตอบแทนที่ได้จาก Set Index นะครับ ก็ค่อนข้างดีฮะ คือ มากกว่าค่อนข้างเยอะอยู่นะครับ ในช่วงปี2ปีที่ผ่านมานะครับ แล้วด้านล่างเนี่ยจะเป็นผลประกอบการของตัว robo advisor ย้อนหลังนะครับ เป็นการลงทุนที่มีความเสี่ยงอัตราแลกเปลี่ยนที่เขาเตือนอีกทีหนึ่งนะครับ ด้านล่างก็จะเป็นตัวเปอร์เซ็นต์นะฮะที่ได้รับนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็ต่อปีนะครับก็ประมาณถ้าเกิดรับความเสี่ยงได้ต่ำหรือว่ากลางเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ 4% ก็ถือว่าดีกว่าเราเงินไปฝากเนาะเป็นเงินฝากนะครับ ตรงนี้ถ้าเกิดรับความเสี่ยงได้สูงก็อยู่ที่ประมาณ 6% นะครับอันนี้เพื่อนๆสามารถเข้าไปดูผลประกอบการผลดำเนินงานย้อนหลังเพิ่มเติมได้ นะครับ ตรงนี้เขาจะมีรายละเอียดที่เป็น monthly เลยนะครับ monthly update ของเดือน December นะครับ พอเราเข้าไปเนี่ยเขาก็จะบอกถึงสภาวะตลาดในเดือนธันวานะครับว่าสภาวะตลาดเป็นยังไงอัปเดตตลาดให้ว่าเนี่ยมันมีบอกว่ามีการเปิดเผยว่าที่อังกฤษเนี่ยมีการพบโควิดผู้คนสายพันธุ์ใหม่สายพันธุ์ใหม่มากขึ้นนะครับ แล้วก็ ในช่วงข้างล่างเนี่ยก็จะเป็นเรื่องผลตอบแทนนะที่เป็นผลตอบแทนย้อนหลัง 1 เดือนนะครับ ก็จะประมาณ0 จุดกว่านะฮะ ก็ตรงนี้สามารถเข้ามาดูได้ทุกเดือนนะครับ เป็นmonthly report ประมาณนั้นนะครับของตัว robo advisor นะฮะ ซึ่งด้านล่างเนี่ยเขาก็จะมีเป็นรายปีด้วยที่เขาบอก ซึ่งกราฟมันก็จะล้อกับตัวข้างหน้าที่ผมเปิดให้ทางเพื่อนๆดูเมื่อกี้นะครับ อันนี้เพื่อนๆเข้ามาดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับ ย้อนหลัง ก็ลงมาเนี่ยเขาบอกว่าขั้นตอนการซื้อกองทุนEasy Invest นะครับ ก็คือเราเนี่ยต้องไปสมัครตัวแอปพลิเคชันEasy Invest ก่อนนะครับ ซึ่ง Easy Invest เนี่ยมันจะลิงก์กับตัว SCB แอปพลิเคชัน SCB ที่เราใช้จ่ายเงินต่างๆอยู่นะครับ ซึ่งใน Easy Invest เนี่ยมันจะมีตัว robo advisor อยู่ด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาดูในขั้นตอนแรก เขาบอกว่าเลือกการลงทุนนะครับ เข้าไปในแอปพลิเคชันของตัว SCB นะครับ ก็คือเลือกการลงทุนตรงนี้นะฮะ แล้วก็ เลือกหลักทรัพย์และการลงทุนอื่นๆนะครับ อันที่3ครับ เลือกกองทุนที่สนใจจากเมนู Invest หรือ เลือกค้นหากองทุนรวมจากปุ่ม Search นะครับ อันนี้ก็สามารถเข้าไปดูได้ใน Invest ของตัวแอปพลิเคชัน แล้วก็ดูรายละเอียดกองทุนรวมที่สนใจจากนั้นเลือก Buy นะฮะ ข้อที่ 5 ครับ ศึกษารายละเอียดจาก Fund Fact Sheet ก็คือFund Fact Sheet ก็เป็นเหมือนรายละเอียดของตัว fund นั้นว่ากองทุนนั้นว่ามีผลประกอบการยังไงลงทุนในไหนนะครับ เพื่อนๆสามารถเข้าไปดูย้อนหลังได้นะฮะระบุจำนวนเงินที่ต้องการซื้อกองทุนรวมนะครับ ว่าเราต้องการซื้อเท่าไหร่นะครับ กี่บาท อันที่ 7 ครับกรอก PIN เพื่อยืนยันคำสั่งซื้อนะอันนี้ตอนสมัครเนี่ยเดี๋ยวผมเปิดให้ดูเมื่อกี้ผมกรอกไปละมันจะมีการให้เรา create PIN ขึ้นมาว่าเราจะใช้ PIN คำสั่งเนี่ยในการสั่งซื้อนะครับว่าเรา set up ขึ้นมาว่าเราจะใช้เลขอะไร นะฮะข้อ 8 ครับคำสั่ง ซื้อเข้าระบบสำเร็จอันนี้เขาระบุว่าซื้อขายสำเร็จแล้วเนาะ เดี๋ยวผมจะเปิดตัวโทรศัพท์เนาะในการที่จะเปิดตัวEasy Invest นะครับผมแล้วก็สมัครตัว Robo Advisor ให้เพื่อนๆเห็นเป็นขั้นตอนในแต่ละขั้นตอนเลยนะครับในการที่เราจะเริ่ม create ในหน้าโทรศัพท์เรานะครับเราก็โหลดตัวโปรแกรมนะครับ Easy Invest นะครับมาก่อนนะฮะแล้วก็พอเราเข้าไปเนี่ยตอนแรกที่เข้าไปนะครับมันก็จะมีให้ล็อกอินนะครับแบบนี้เลยนะฮะพอเรากดเข้าใช้งานด้วย SCB Easy นะครับมันจะลิงก์กับตัว SCB ตัวแอปพลิเคชัน SCB Easy ที่เรามีอยู่นะครับแล้วก็ให้เรากรอกรหัสนะฮะตรงนี้เราก็กรอกรหัสเข้าไป นะครับมันก็จะลิงก์กับตัว SCB Easy Invest นะครับพอเราเข้ามาเสร็จปุ๊บนะครับอันแรกเนี่ยหน้าแรกมันจะเป็น Portfolio นะครับซึ่งตรงนี้ผมยังไม่เคยลงทุนกับทาง SCB เลยนะครับก็ด้านล่างเนี่ยมันจะมีตัว Invest นะครับแล้วก็ตัวRobo Advisor ที่เอาให้เราเมื่อกี้ที่ผมพูดถึงนะฮะตัว Robo Advisor นะครับเราเข้าไปเสร็จปุ๊บนะฮะเราก็กดเริ่มลงทุนนะครับ อันนี้มันก็จะมีชื่อเป้าหมายของฉันก็คือชื่อเหมือนชื่อพอร์ตนั่นเองนะฮะอันนี้ผมเขียนว่า เขียนว่าลองลงทุนแล้วกันลองลงทุน Robo Advisor นะครับ นี่โอเคแล้วเราก็เขียนว่าเงินลงทุนเขาจะมีให้เลือกนะครับเริ่มต้นเนี่ยเราสามารถเริ่มต้นได้ที่ 5,000 บาทปรับได้สูงสุดน่าจะ 100,000 บาทนะครับผมเริ่มที่ 5,000 บาทก่อนแล้วกันนะฮะระยะเวลาการลงทุนนะครับกี่ปีดีผมเอา1ปีก่อน นะครับก็เอาเป็นระยะสั้นก่อนนะฮะ เงินลงทุนรายเดือนอัตโนมัติตรงนี้น่าจะเป็นฟังก์ชันในการลงทุนแบบ DCA ก็คือมันจะตัดจากตัว SCB Easy ให้เลยนั่นเองผมว่าเนาะเดี๋ยวผมลองเปิดดูเปิดเนี่ยพอเปิดมันจะมีฟังก์ชันเงินลงทุนต่อเดือนเท่าไหร่นะครับแล้วก็เป้าหมายมันมีเป้าหมายบอกด้วยเท่าไหร่ นะครับมันก็จะคำนวณให้เป็นต่อเดือนนะครับในระยะเวลา1ปีเนาะ อันนี้ผมเอาออกไปก่อนแล้วกันนะครับเอาแค่เป็นตัวเงินลงทุนเริ่มแรกก่อนนะครับสไตล์การลงทุนนะครับระดับความเสี่ยงของพอร์ตลงทุนอันนี้ มันก็จะมีอยู่ประมาณ5ระดับนะครับให้เราเลือกนะฮะผมเนี่ยเป็นคนค่อนข้างรับความเสี่ยงได้ค่อนข้างสูงนะครับหรือว่ารับได้สูงเลยดีกว่า เพราะว่าตอนนี้ยังอายุไม่เยอะนะครับก็รับความเสี่ยงได้สูงนะครับ การลงทุนมีความเสี่ยงจากอัตราแลกเปลี่ยน มีความเสี่ยงในเรื่อง FX ก็คือเหมือนแบบมีการแลกเปลี่ยนค่าเงินที่เมื่อกี้ผมพูดว่าเขาไปลงทุนในกองทุนต่างประเทศเนี่ยมันจะมีฟังก์ชันตรงนี้ที่เขาจะต้องเสียไปด้วยเรายอมรับได้ไหมถ้าเรายอมรับได้เขาจะลงทุนในต่างประเทศให้นะครับอันนี้ผมเปิดไว้ นะฮะพอร์ตลงทุน ผลตอบแทนที่คาดหวังประมาณ 7.45% ต่อปีนะครับแล้วก็ความผันผวนอยู่ที่ 6.13 ก็คือค่า SD นั่นเอง ความสวิงของตัวพอร์ตของเรานะครับผมโอเคนะฮะที่ตรงนี้ถ้าเกิดเราปรับความเสี่ยงตรงด้านตรงนี้ ให้มันต่ำลงหรือว่ามากขึ้นเนี่ยตัวพอร์ตการลงทุนตรงนี้ผลตอบแทนที่คาดหวังกับตัวความผันผวนเนี่ยมันจะเปลี่ยนไปนะฮะเดี๋ยวผมลองปรับดูถ้าเกิดเป็นต่ำเนี่ยมันก็จะปรับมาเป็น 3.27 กับ 1.14 เอ้ย 1.17 นะครับตรงนี้ผมใส่เป็นสูงไปเลยเพราะว่าผมค่อนข้างอยากได้ผลตอบแทนเยอะนะฮะ ตรงนี้เป็นการประมาณพอร์ตลงทุนนะครับอันนี้ก็จะมีเงินเริ่มต้นให้เราที่เขาเขียนไว้ 5,000 บาทนะฮะแล้วก็ ประมาณเงินต้นรวมผลตอบแทนนะครับอันนี้ภาวะตลาดแย่ 5,043 อ๋อคือผลตอบแทนที่ได้นะครับแล้วก็ถ้าเกิดภาวะตลาดเนี่ยระดับกลางเนี่ยก็จะอยู่ที่ปกตินะครับประมาณ 5,373 ถ้าตลาดดีเลยก็จะได้ประมาณผลตอบแทน 5,702 นะครับอันนี้โอเคถือว่าผมยอมรับกับตรงนี้ถัดไปได้เลย เขาก็จะบอกว่าระดับความเสี่ยงนี้สูงเกินกว่าระดับความเสี่ยงที่คุณยอมรับได้ เขาก็จะให้เรายืนยันนะว่าเรายอมรับได้หรือเปล่านะครับตรงนี้เขาก็ แบ่งสัดส่วนการลงทุนมาให้เราละ ว่าตราสารทุนนะครับ 80% เลยนะฮะแล้วก็ตราสารหนี้ 10% นะครับ สินทรัพย์ทางเลือกอีก 10% นะครับรายละเอียดการลงทุนนะครับอันนี้เขาก็จะแบ่งออกไปเป็นกองทุน United Global นะครับอยู่ที่ประมาณ 1,900 นะครับ TMB ES China คือลงทุนในประเทศจีนนะครับ 1,600 นะครับ TMB ES จินโนนะครับ500นะครับตราสารหนี้500สินทรัพย์ทางเลือกอีก500ก็คือพวกโกพวกอะไรเงี้ยนะครับอีก500อันนี้ผมยืนยันไหมโอเคผมยืนยัน นะครับ เราจะมาที่การยืนยันส่งคำสั่งและชำระเงินแล้วนะครับระบบตัดบัญชีอัตโนมัติจากเลขบัญชีผมนะครับตรงนี้ 5,000 บาทนะครับผมก็ยืนยันคำสั่งแล้วก็ชำระเงิน เดี๋ยวก่อนนะครับหลังยืนยันการลงทุนระบบสั่งซื้อจะหักเงินจากบัญชีอัตโนมัติก็คือเขาจะไปหักในจากตัวบัญชี SCB Easy นะครับของเรานะครับ 5,000 บาทเพื่อลงทุนนะครับหากลงทุนก่อนบ่าย 3:30 นคุณไม่สามารถยกเลิกในการสั่งคำสั่งหรือของเงินคืนได้โอเคไม่เป็นไร กดไปเลย สร้างคำสั่งและขายเรียบร้อยแล้วโอเค นี่อันนี้ผมก็ได้ น่าจะได้กองทุน ตัว robo advisor มาแล้วนะครับ เพราะว่าเมื่อกี้ตัว Line ผมเด้งเนี่ยคือมันตัดเงินไปแล้วนะครับใน SCB ผมตั้งตัว status ไว้นะครับ ตรงนี้ผมก็จะมี กองทุนของผมละที่เป็น robo advisor นะฮะ อันนี้ก็เดี๋ยวตัว feedback ในแต่ละเดือนเนาะเดี๋ยวผมจะมาเขียน feedback ในแต่ละเดือนให้นะครับว่ามี feedback เป็นยังไงบ้าง แล้วก็เขามี report ยังไงบ้างนะครับเขาน่าจะมี report เป็นต่อเดือนให้ดูด้วยนะครับ ว่าเราได้ผลประกอบการหรือว่าตัวปันผลเนี่ยเท่าไหร่นะครับ อันนี้ระยะเวลาที่ผมเลือกไปเป็น 1 ปีนะเพื่อนๆสามารถเลือกได้นะครับ ว่าจะเอามากกว่านั้นก็ได้นะครับ แล้วก็สามารถเลือกเป็นโหมดของ DCA ได้ด้วย ก็คือเงินเริ่มต้นเนี่ยเขา fix ไว้ที่ 5,000 บาทขั้นต่ำนะฮะ เพื่อนๆสามารถ add เป็นDCA ต่อเดือนเนี่ยเดือนละ 1,000 บาท มันก็จะตัดจากตัว SCB Easy Application ที่เพื่อนๆมีที่ใช้ในการโอนเงินที่ใช้ในการจ่ายบัตรเครดิต ตรงนั้นนะครับมันก็จะตัดอัตโนมัตินะฮะอันนี้มันก็ผมคิดว่ามันสะดวกเนาะสำหรับตัว robo advisor นะครับเดี๋ยวผมเข้ามาดูด้านบนนิดนึง ด้านบนตรงนี้มันก็จะมีเป็นกระบวนการแล้วก็บริการคืออะไรค่าธรรมเนียมต่างๆคำถามที่พบบ่อย อันนี้เพื่อนๆสามารถเข้าไปดูเพิ่มเติมได้นะครับในตัวแอปพลิเคชันของตัว robo advisor ที่เป็น ตัว Easy Invest นะครับและนี่นะครับก็เป็นรายละเอียดของกองทุนรวมนะครับที่เพื่อนๆสามารถลงทุนได้อย่างง่ายๆเลยนะครับ ผมไม่ยากนะครับ แล้วก็ขั้นต่ำเพียงแค่ 5,000 บาทเองนะฮะของ robo advisor นะครับของ SCB นั่นเองนะครับเพื่อนๆคนไหนที่มีคำถามนะครับถึงขั้นตอนต่างๆแล้วนะครับ แล้วก็ติดตรงไหนสามารถพิมพ์มาสอบถามได้นะครับ เดี๋ยวผมจะเข้ามาตอบให้นะครับในคำถามที่ผมสามารถตอบเพื่อนๆได้นะฮะเพื่อนๆคนไหนที่ชอบคอนเทนต์ดีๆของทางเพจลองลงทุนนะครับที่รวบรวมมาให้แล้วก็ทำมาให้สรุปมาให้นะครับ ย่อยมาให้สามารถนำไปใช้งานได้เลยฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กับทางช่องด้วยนะครับ จะได้เป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเราด้วยนะครับแล้ววันนี้ผมก๊อฟนะครับ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ